สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแกลเลอรี่ครับ เขาวางไว้แบบว่าอยู่ด้านนอกของโบสถ์ครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองบรัสเซลส์ครับ และเยี่ยมชมความสวยงามของโบสถ์ครับ Church of Our Lady of Victory at the Salon ครับ หรือเรียกว่าโบสถ์แม่พระแห่งชัยชนะครับ เดินมาอีกนิดครับ เราสามารถชมความงดงามของรูปปั้นครับของท่านเคาเอ็กซ์มอนแอนด์ฮอนครับ ซึ่งภาครัฐจัดทำเป็นสวนสวยมากครับ และเดินไปอีกนิดครับ ไปชมความงดงามของรูปปั้น Gabriel Gerty ครับ เดินไปอีกร้อยเมตรครับ เราจะมาชมฮอที่ว่าด้วยเรื่องเบียร์ครับ กับฮอที่ว่าด้วยงานแสดงที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมของกรุงเบลเยียมครับ และใกล้ๆนี้ครับ พามาชมน้ำพุครับ ซึ่งน้ำพุเนี้ยเขามีการทำรูปปั้นของนักการเมืองครับ ชื่อว่าชาวบุญครับ เป็นนักการเมืองคนหนึ่งครับในเบลเยียมครับ ด้านหลังน้ำพุแห่งนี้ครับ เป็นรูปปั้นไม่ใช่คนนะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครครับ ที่นี่เขาพยายามทำรูปปั้นเพื่อให้คนเนี่ยมีการจารึกในประวัติศาสตร์หลาย ๆ เรื่องครับ และเราก็ยังพามาเยี่ยมชม Grand Palace ครับ ซึ่งมีความสวยมาก มีความงดงามมากครับ ซึ่งสร้างในศตวรรษที่ สิบสี่ ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ในกรุงบรัสเซลส์ครับ ช่วงนี้ใบไม้เนี่ยร่วงร่วงจนแบบ <laughs> เหมือนจะหมดต้นแล้วครับ ก็มีเจ้าหน้าที่รัฐครับ คอยเข้ามาเก็บครับ ดูดิ ขับรถตู้มาเลยอะ น่าจะเป็นในงานของเทศบาลครับ เนี่ยเขาก็เก็บไปบ้างบางส่วนละ ปกตินี่คือเยอะมากครับละแวกเนี้ย เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ
ที่เบลเยียมไม่ใช่ยกย่องเพียงแค่นักการเมืองเท่านั้นนะครับ ก็ยังให้ความสำคัญกับนักจิตรกรรมครับ นี่ก็คือรูปปั้นของปีเตอร์บูเกลครับ
โอ้
เป็นนักจิตรกรรมชาวดัตช์ในช่วงยุคเรเนซองส์ครับ หรือในศตวรรษที่ สิบห้า
สีไม่แห้งแล้วครับเนี่ย
ตอนกลางครับ
<laughs> สีแห้งหมดแล้วนะ เปลี่ยนสีใหม่ได้แล้ว นี่อยู่ใกล้โบสถ์ครับ มีประวัติของเมือง โอ้เขาทำดี คือทนแดดทนฝน ใครผ่านมาก็มาอ่านมาเรียนรู้ประวัติ ของเมืองบรัสเซลส์ครับ โอ้ น่าสนใจ โอ้ ย้อนรอยไป ในบรรยากาศ สวยหลายจุดครับ ที่บรัสเซลส์ครับ
เดินขึ้นเนินมาเรื่อยๆครับ เราจะเจอโบสถ์พระแม่แห่งชัยชนะครับ ซึ่งเริ่มมีการก่อสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ครับ การออกแบบของโบสถ์และการสร้างครับ เป็นแบบสไตล์โกธิกครับ ครับเดินไปอีกนิดครับ เดี๋ยวเราจะไปเจออนุสรณ์สถานของท่านเคาเอ็กซ์มอนครับ ซึ่งท่านเขาเนี่ยเป็นนายพลนะครับ และเป็นนักการเมืองในราชวงศ์ฮัมบูร์กของเนเธอร์แลนด์ครับ เดินมาทางทิศเหนืออีกนิดครับ เดี๋ยวเรามาพบกับรูปปั้นครับของเกรเบียลเปอร์ตี้ครับ ซึ่งเป็นนักสู้เพื่อต่อต้านไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และได้จัดสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ
ตอนน่าจะเตรียมจัดบูธคริสต์มาสครับ
เดินมาอีกนิดครับ เราจะเจออาคารใหญ่มากๆครับ ข้างในเนี่ยเป็นหอครับ เอาไว้จัดพวกพิธีกรรมต่างๆครับ รอบหอนี้สวยมากๆนะครับ หอนี้ชื่อว่า ลามอนเน่ฮอลล์ครับ พอดีด้านนอกเขาเตรียมงานคริสต์มาสครับ เลยได้ยินเสียงเจาะมากมายครับ ด้านหลังฮอลล์ครับจะพบกับศูนย์การค้าร้านค้ามากมายครับ แล้วก็พบกับอาคารที่เขาตกแต่งในช่วงคริสต์มาสนี้ครับ ดูสิครับเขาติดโบทุกหน้าต่างทุกบานนะครับ นี่ต้นคริสต์มาสเริ่มต้นสนครับ เริ่มมาวางแล้วครับ
ย่านตรงนี้เหมือนเป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมของยุโรปครับ ซึ่งมีอยู่หลายร้านมากๆครับ ใครที่มาตอนเช้าก็อาจจะหาร้านกาแฟร้านชาดื่มก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างเปิดสายก็คือ สิบโมงครับ เนี่ยครับ จะมีเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า ของฝาก souvenir เยอะครับ ของเล่นเด็กก็มีครับ เดี๋ยวผมใส่ Google Map ไว้ให้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเดินมาแหล่งช้อปปิ้งครับ ของแต่งบ้านก็มีร้านนี้ Flanders Shop F L A N D E R S ครับ แล้วก็ Shop search จาก Google ก็ได้ครับ แล้วช่วงเทศกาลครับ เขาก็จะแต่งร้านสวยๆแบบเนี้ย อันนี้ร้านขายพวกสบู่ gift shop เหมือนร้านวสันต์ ชื่อร้าน ดี ไอ ฮะ พื้นที่สาธารณะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีจุดไว้ให้นั่ง มีรูปปั้นครับ โอ้โห ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่สิบแปด เหมือนเป็นน้ำพุครับ สำหรับใครที่ประสงค์จะมาอยู่ในใจกลางเมืองบรัสเซล แล้วก็เดินง่ายๆ แหล่งช้อปปิ้งมีผมแนะนำครับ Ibis Hotel Brussels ครับ เนี่ยครับตึกนี้เลย เพราะว่าด้านนู้นก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งกิน ด้านนู้นก็เป็นโบสถ์มหาวิหาร คือเดินง่ายมาก ย่านนี้สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ หรือ เอ็น เอช Hotel ก็ได้ครับ ตรงเนี้ย Novotel ด้วย ย่านนี้เลยครับ ถ้าจะมาพักแล้วก็เน้นเดิน เน้นถ่ายรูป เน้นกิน โอเคครับ ด้านนี้ โซนตรงนี้นี่โอเคครับ ใกล้กว่าที่ผมพักอีก ผมพักโอ้ไปทางนู้นเลย ไกลกว่านี้ครับ พามาถ่ายกับอนุสรณ์สถานครับ ที่เนี่ยเขาเหมือนให้เกียรติคนที่สร้างวรรณคดี วรรณกรรม อันนี้เป็นตัวละครดอนกิโคเต้ครับ ซึ่งได้ถูกจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึก ในบทละครครับ สวยมากๆครับ คือพอมีตัวละครแล้วเขาก็จะนึกถึงคนที่เขียนละครครับ ก็ผมอ่านจากข้อมูลนะครับเขาชื่อมิเกล เดเซวันเตส ซึ่งเขาได้เขียนบทละครตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก โห นานมาก แล้วก็ทำตัวละครอะยังทำเพื่อให้เป็นที่ระลึก สื่อถึงนักเขียน ไม่ได้เอารูปนักเขียนมาปั้นนะครับ อนุสรณ์สถานเนี่ยใช้ตัวละครครับ โอ้ สุดยอด ประทับใจการแต่งร้านครับ ร้านช็อกโกแลต โอ้โหช่วงคริสต์มาสแต่งร้านสวยครับ ร้านวัฟเฟิล ถึงอีกหนึ่งจุดแล้วครับ นี่ไง แกรนด์พาเลซครับ ต้องมาชมของจริงครับ สวยมาก ช่วงนี้เขากำลังเตรียมงานคริสต์มาสครับ <laughs> เขากำลังจัดงานคริสต์มาสนะครับ รถเลยเข้ามาเต็มเลย ชมใกล้ๆครับ เขาทำสีตึก แล้วก็สลับกับการใช้สีทองตามมุมเสา ตามหน้าเสาต่างๆครับ เขาทำสวยมาก ออกแบบสมกับเป็นแกรนด์พาเลซจริงๆครับ ครับ สมมุติเราหันหน้าเข้าแกรนด์พาเลสนะครับ ด้านซ้ายมือครับ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนว่าบุญคลอง ชื่อว่าอาโกราครับ เขาก็จะมีห้องน้ำ มีตู้ เอ ที เอ็ม ครับ แล้วก็มีขนมขาย เป็นวอฟเฟิลครับ โอ้วอฟเฟิลที่นี่เขาทำน่ากินมาก มีพวกผ้าคลุมถุงมือ กระเป๋า เนี่ยครับ ของซิลวาเนีย มาหลบหนาวได้ สำหรับสายช้อปปิ้งครับ ร้านนี้กระเป๋าใหญ่มาก แต่กระเป๋าใหญ่แบบนี้ก็คงจะต้องหนักอยู่ครับ เพราะว่า เอ่อ เขาทำมาจากผ้า มีหลายร้านเลยครับ ส่วนใหญ่ซิลเนียนี่ก็จะราคาเริ่มต้น สอง ยูโรครับ สอง ยูโรก็ประมาณ แปดสิบ บาท ก็สามารถเลือกซื้อเลือกดูได้ครับ เนี่ยครับ สอง ยูโร เป็นพวกแมกเนต น้ำหอม นี่อ๋อบุหรี่ไฟฟ้า ก็เป็นภาพบรรยากาศรวมๆนะครับ <laughs> ถุงมือเด็กน่ารักมาก สี่เหรียญเอง ห้าเหรียญนะครับ <laughs> ผมลืมบอกไปครับว่าอาคารเนี้ยเขาคือเบลเยียมเบียร์ครับ เป็นอาคาร exhibition ในการแสดง น่าจะเป็นการทำธุรกิจทางด้านเบียร์ การเปิดตัวแบรนด์ของเบียร์หรือเปล่าครับ search ใน Google นะครับ แล้วช่วงเขาอ่าอยู่ใกล้งานคริสต์มาสเนี่ย เขาก็จะจัดเป็นบูธเป็นเต็นท์แบบนี้ครับ ไม่ใช่เป็นบูธเป็นเต็นท์ เป็น เขาเรียกว่า kiosk ตามจุดต่างๆแบบนี้ครับ ด้านข้างก็สวยครับ ใน Google Map เขาเขียนเบลเยียมเบียร์เวิลด์ครับ สถาปัตยกรรมยุโรปนี่คือ อืม มันสุดๆจริงๆใครจะมานะครับ search โรงแรมมาริออตครับ <laughs> โรงแรมมาริออตอยู่ตรงนี้เลย โอ้ยอากาศเย็นครับ เขาให้เราเข้ามาชม Exhibition ได้ครับ สามารถเข้าได้เลยครับ อันนี้เป็น ticket ที่จะต้องซื้อเข้าไปครับ เพื่อที่จะลองดื่ม แต่ผมไม่ได้เป็นสายดื่ม ก็เลย ไม่ได้ซื้อครับ ถ้าซื้อเข้าไปน่าจะขึ้นไปชมด้านบนได้ครับ
อีกหนึ่งโบสถ์ครับที่แนะนำให้มาถ่ายรูปครับ Notre Dame Oriental Church ครับ สวยมาก เหมือนสีของอิฐ แล้วก็แสงแดดที่มาจากทิศใต้ มันกระทบพอดีครับ สวยมากๆครับ